สวัสดีเด็กๆยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมนับจำนวนแสนสนุก วันนี้เราจะมาฝึกทักษะการนับเลขกันค่ะ พร้อมแล้วหรือยัง ไม่ได้ยินเลยพร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย มาดูกันนะดูภาพนี้ดีๆแล้วตอบให้ถูกต้องนะจ๊ะ คำถามคือมีส้มกี่ลูกคะ เฉลย หนึ่ง ลูก ใครตอบว่าหนึ่งลูกบ้างคะ ถูกต้องเยี่ยมมาก มาต่อกันเลยข้อนี้เรามาทดสอบสายตากันหน่อยค่ะ ข้อไหนคือตัวเลข เก้า เฉลย กอไก่ ใครเลือกเลขเก้าบ้างคะ เก่งมากค่ะ มาต่อกันเลยข้อนี้สตรอเบอรี่มีกี่ลูกคะ เฉลย สตรอเบอรี่มีสามลูกค่ะ ใครตอบถูกบ้างคะ เก่งมากค่ะ ข้อต่อไปเรามาเล่นเกมตอบจริงหรือไม่จริงกัน มีส้มห้าลูกจริงหรือไม่คะ ใครตอบว่าจริงยกมือขึ้น ใครตอบว่าไม่จริงยกมือขึ้น เฉลย ไม่จริงค่ะที่ถูกต้องส้มมีหกลูกค่ะเก่งมากเลย ดูภาพนี้ดีๆแล้วตอบให้ถูกต้องนะจ๊ะ คำถามคือมีมะม่วงกี่ลูก เฉลย ห้า ลูก ใครตอบว่าห้าลูกบ้างคะ ถูกต้องเยี่ยมมากค่ะ มาต่อกันเลยข้อนี้เรามาทดสอบสายตากันหน่อย ข้อไหนคือตัวเลข แปด เฉลย ขอไข่ ใครเลือกเลขขอไข่บ้างคะ เก่งมากค่ะ มาต่อกันเลยข้อนี้แอปเปิลมีกี่ลูกคะ เฉลย แอปเปิลมีสองลูกค่ะ ใครตอบถูกบ้างคะ เก่งมากค่ะ ข้อต่อไปเรามาเล่นเกมตอบจริงหรือไม่จริงกัน มีสับปะรดสองลูกจริงหรือไม่คะ ใครตอบว่าจริงยกมือขึ้น ใครตอบว่าไม่จริงยกมือขึ้น เฉลย จริงค่ะสับปะรดมีสองลูกค่ะเก่งมากเลย ดูภาพนี้ดีๆแล้วตอบให้ถูกต้องนะจ๊ะ คำถามคือมีองุ่นกี่พวง เฉลย หก พวง ใครตอบว่าหกพวงบ้างคะ ถูกต้องเยี่ยมมากค่ะ มาต่อกันเลยข้อนี้เรามาทดสอบสายตากันหน่อย ข้อไหนคือตัวเลข เจ็ด เฉลย คอควาย ใครเลือกเลขคอควายบ้างคะ เก่งมากค่ะ มาต่อกันเลยข้อนี้กล้วยมีกี่ลูกคะ เฉลย กล้วยมีสี่ลูกค่ะ ใครตอบถูกบ้างคะ เก่งมากค่ะ ข้อต่อไปเรามาเล่นเกมตอบจริงหรือไม่จริงกัน มีแตงโมหกชิ้นจริงหรือไม่คะ ใครตอบว่าจริงยกมือขึ้น ใครตอบว่าไม่จริงยกมือขึ้น เฉลย จริงค่ะแตงโมมีหกชิ้นค่ะเก่งมากเลย เก่งมากเลยทุกคน วันนี้เราได้ฝึกนับเลขและตอบคำถามกันอย่างสนุกสนาน อย่าลืมมาฝึกกันใหม่คราวหน้านะ ถ้าชอบเด็กดีต้องแบ่งปันกดติดตามกดไลค์แชร์ให้เพื่อนๆที่โรงเรียนได้สนุกกันด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย